ผ้าที่มีลายขวาง เป็นทางอย่างนี้นะคะ เวลาเราวางเนี่ยเราก็จะต้องดูรายละเอียดของเส้นด้วยนะคะ อย่าง ผ้าลายนี้เนี่ย เขาจะมีช่วงนี้ทึบ ช่วงนี้โป่ง เขาจะสลับกัน นะคะเราจะวางไปเฉยๆเนี่ยไม่ได้เวลาต่อกันแล้วเนี่ยเส้นเขาจะไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ทีนี้พี่หงจะวางกระโปรง5ชิ้นชิ้นหน้า5ชิ้นเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องยึดลายใดลายหนึ่งให้เป็นชายกระโปรงนะคะพี่หงจะยึดเส้นโปร่ง ตรงนี้คือเส้นโปร่ง ตรงนี้คือเส้นทึบ ตรงข้างล่างนี่คือเส้นทึบพี่หงก็จะยึดเส้นโปร่งเนี่ยให้เป็นตัวชายกระโปรง โดยที่เราจะกลัดเข็มหมุดนะคะ เส้นของผ้าข้างบนกับข้างล่างนะคะให้เขาตรงกันนะคะถ้าเป็นลายขวางเนี่ยค่ะ แล้วเราก็วางโดยยึดชายเป็นหลักแล้วก็ดูแนวสะโพกว่าเส้นสะโพกเนี่ยเขาตกอยู่ตรงเส้นไหนนะคะเส้นสะโพกเนี่ยอย่าให้เอียงเส้นสะโพกจะต้องให้ตรง กับแนวสันผ้าหรือแนวริมผ้านะคะต้องยึดเส้นสะโพกเป็นหลัก แล้วชายตรงนี้เขาจะเอียงขึ้นมานิดนึงด้านข้างนะคะเป็นปกติค่ะ อันนี้คือกระโปรงชิ้นหน้า แล้วก็อันนี้คือกระโปรงชิ้นหลัง พอเราจะวางชิ้นหลังชิ้นหลังมีการต่อหลังเพราะว่าใส่ซิปหลังนะคะเราก็ต้องยึด เช่นกัน ว่าเรายึด ตรงชายตรงนี้เป็นเส้นโปร่ง นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาจะเอียงขึ้นมานิดนึง เราก็ยึดเส้นโปร่งเป็นชายกระโปรงของชิ้นหลังให้เหมือนกับชิ้นหน้า โดยที่ดูแนวเส้นสะโพก เวลาวางแล้วเส้นสะโพกจะต้องตรงจะต้องไม่เอียง นะคะ อันนี้คือการวางกระโปรง5ชิ้นค่ะ เส้นเนี่ยจะต้องเป็นเส้นตรงนะคะตัวกระโปรงเนี่ยเขาจะค่อยๆบานค่อยๆบานแล้วเวลาต่อพอเราต่อกันแล้วเนี่ยกระโปรงเขาก็จะเป็นวงกลมโดยที่เส้นลายของเขาเนี่ย จะไม่คว่ำลง จะไม่งกโค้งลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาวางท่อนตัวเสื้อเนี่ยค่ะ ชิ้นหน้าเราใช้สันทบใช่ไหมคะเราจะยึดเส้นเอวเป็นหลักว่าเอวตรงนี้ตกลายอะไร นะคะเราก็จะต้องดูให้ละเอียดพอเราจะมาวางเสื้อชิ้นหลังเนี่ยค่ะ เอวตรงนี้จะต้องได้ลายเดียวกันข้างบนเนี่ยจะเป็นคนละลายเพราะว่าข้างหน้าเขามีเกล็ด ใช่ไหมคะข้างหน้าเขามีเกล็ดดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ของชิ้นหน้าจะยาวกว่า แต่ข้างหลังเนี่ยไม่มีเกล็ดดังนั้นเวลาต่อกันเราจะยึดแค่จุดเอวจุดเดียวนะคะเวลาต่อกันแล้วลายตรงเอวเนี่ยเวลาต่อกัน จะต้องให้เป็นเส้นเดียวกัน